ครับมาแล้วครับเมนูวันนี้ต้มยำปลานิลนะครับน้ำข้น กับแจ่วพริกผงเปรี้ยวๆนะครับเด้อพี่น้องมาครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ อันที่เป็นควันนี่ควันจากเตาเลยครับ เตา ฟืน
เตาดังฟืน ไฟเราก็ ใช้เอออะไรนะเขาเรียกว่าแผงอะไรโซลาร์เซลล์ ใช้แบบหุงต้มได้นะจ๊ะแผงโซลาร์เซลล์อ่ะนอนนา
อืม ฝากกดติดตามช่องด้วยนะครับ อยากให้เราทำคลิปแบบไหนก็แนะนำได้นะครับ
นาพาเลาะเป็นแขกรับเชิญจ้า <laughs> ตอนนี้ยังไม่ลงค่ะยังไม่มีเวลา
อร่อยคือเก่า ปลานิลก็ปลานิลจากเขื่อน
ปลานิลธรรมชาติ ไม่ใช่ปลาเลี้ยงนะจ๊ะพี่น้องเนื้อแน่นมาก
ที่มาเห็นฉันรูปเห็นแต่เห็นแต่รูปตอนที่ เลี้ยงพวกปู
คุณหนูโยโกะมาแล้วค่ะ
มากินข้าว
เอาจานมาค่ะพี่นี่ไงช้อนจาน อืมอืมอืม ข้าวอยู่นี่
เขาอิ่มแล้ว
อ่ะ
กินอะไรกัน ทำอะไรกินกันบ้านนู้น
นี่ของหวานในหม้อ
กินของหวานดิ ของหวาน บวช บวชฟักทอง
เออก็นี่ไงถ้วย อืม ล้างก่อนเพราะว่าเขาใส่เออ ทับพีแกง
อันนี้ไม่ใช่อะไรมันหก โต๊ะมันโยกได้โต๊ะแดนซิ่ง มีเทศสี่ขาไม่ได้ยึดข้างล่าง memory เต็มหรือเปล่าเนาะ โทรศัพท์ตัวนี้ถ้ามาตัดก็ จะว่ากันเด้อพี่น้องเด้อ กล้องตัวเก่าพังไปใช่แล้ว
หล่นค่ะพี่น้องหล่นค่ะ มันหล่นป้าบลง ไม่ทันระวัง ไม่ทันระวังค่ะหล่นปึ๊บเลย อันเดถ้าพี่ตัวหนึ่งอยู่ในที่ถ้วยที่ใส่ช้อนเดพี่โย
เอาคลิปนี้ คลิปนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะมาลองกล้องตัวใหม่ ขอบคุณนะครับเด้อที่ติดตามครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ดีจ้า